ถอดใจกันทั้งประเทศแล้วค่ะ ทหารเขมรตัดพ้อรบกับไทยไม่มีวันชนะ ด้านแรงงานแห่ลักลอบเข้าไทยเพียบ ช่วงนี้เสียงจากฝั่งนู้นเริ่มเปลี่ยนไปแล้วค่ะคุณผู้ชม จากที่เคยโอ้อวดใส่ไทยว่าไม่ง้อหรอกพวกเสียม กัมพูชาก็มีงานทำเยอะแยะ ดูเหมือนตอนนี้จะไม่เป็นอย่างที่หวังแล้วนะคะ ด้านทหารแนวหน้าหลายคนก็เริ่มบ่นแล้วว่าอยากกลับบ้านคิดถึงครอบครัวไม่รู้จะรบไปเพื่ออะไร ยังไงก็ไม่ชนะเสียมอยู่ดี ซึ่งไม่ใช่แค่แนวหน้าเท่านั้นที่กำลังถอดใจ แนวหลังอย่างประชาชนก็วุ่นไม่แพ้กัน เหล่าแรงงานหลายแสนคนที่ถูกเกณฑ์ให้กลับประเทศ ตอนนี้แห่กลับเข้าไทยทางช่องลับอีกแล้ว ซึ่งภาพรวมมันสะท้อนชัดเจนเลยค่ะว่าตอนนี้เขมรกำลังส่อพังทั้งประเทศ โดยทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์ภาพทหารเขมรที่เริ่มออกมาตั้งคำถามแล้วค่ะว่าไม่รู้ว่าจะรบไปเพื่ออะไร สู้เพื่อชาติหรือว่าสู้เพื่อใครกันแน่ โดยทางเพจได้ระบุแคปชั่นค่ะว่าทหารเขมรที่บังเกอร์ในแนวหน้าลงแคปชั่นกลางดึก ไม่รู้ชาตินี้หรือชาติหน้าเราจะมีชัยชนะเหนือเสียม หรือแค่ฝันลมๆแล้งๆ อยากกลับบ้านไปหาลูกสาว คิดถึงบ้าน คิดถึงพ่อแม่ อยากกลับไปกินข้าวที่บ้านเร็วๆ ผมเริ่มสงสัยว่าตอนนี้เรากำลังสู้เพื่อชาติหรือเพื่อใครกันแน่ ต่อมาหลังจากนั้นค่ะ สิบ นาทีแคปชั่นนั้นก็ถูกลบออกเกลี้ยงเลย และไม่เพียงแค่ข้อความเท่านั้นค่ะที่เริ่มส่งสัญญาณให้เห็นแล้วว่าคนเขมรเริ่มถอย เพราะว่านอกจากนี้แล้วทางเพจชุมชนคนสุรินทร์ยังได้โพสต์คลิปค่ะ เป็นคลิปการรักษาพยาบาลตามมีตามเกิดสไตล์เขมรค่ะ ซึ่งในคลิปค่ะทหารเขมรก็นอนบนเปลผ้าใบ อยู่กลางป่าข้างตัวเนี่ยก็ห้อยน้ำเกลือ เหมือนกับว่ามีการเจาะให้น้ำเกลือกันเอง ซึ่งสภาพแต่ละคนดูอ่อนแรงเหนื่อยล้า ไม่มีเต็นท์พยาบาล ไม่มีเครื่องมือแพทย์ เผยให้เห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ของทหารแนวหน้าที่ดูแล้วก็อนาจใจจริงๆค่ะ สะท้อนถึงความพร้อมที่เหลือน้อยเต็มทีของคนเขมร ไปดูคลิปค่ะ
សិតតែបងប្អូនតស៊ូណាអ្នកយាមមកបានដេកបានពូនទេមើលគាត់សិតតែអ្នកជំងឺឈឺហើយនេះឈឺអស់ហើយឈឺនៅក្នុងព្រៃ។
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมสภาพก็คืออยู่กันแบบตามมีตามเกิดจริงๆนะคะ แล้วปัญหาเนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่แนวหน้าเท่านั้น เพราะว่าแนวหลังก็สั่นคลอนไม่แพ้กัน เมื่อล่าสุดช่องไทยรัฐออนไลน์ค่ะได้รายงานว่าแรงงานกัมพูชารู้ตัวแล้วค่ะว่าถูกรัฐบาลตัวเองหลอกให้กลับประเทศ ตอนนี้แห่อพยพเข้าไทยตามช่องทางธรรมชาติกันแล้วค่ะ โดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ สื่อกัมพูชาอย่าง ดี เอ พี News ได้มีการรายงานค่ะว่ากัมพูชาเนี่ยพร้อมที่จะเปิดรับแรงงาน มีตำแหน่งว่างเพียบเลยกว่า ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตำแหน่งที่จะรองรับแรงงานที่ทยอยกลับจากไทย แต่ว่าในวันเดียวกันค่ะ Cambodia News สื่อของกัมพูชาก็ได้รายงานค่ะว่าแค่วันเดียวของผู้ชมหลังจากที่มีการเรียกแรงงานกลับบ้าน มีคนเนี่ยข้ามด่านพระตะบองถึง หนึ่งแสน คน ทำให้ยอดสะสมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึงวันที่ หก สิงหาคม ก็ประมาณ สิบสอง วัน กลับไปแล้วค่ะกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน และถ้านับรวมตั้งแต่มิถุนายนจนถึงปัจจุบัน ตัวเลขแรงงานกัมพูชาที่กลับจากไทยไปเขมรนะคะคุณผู้ชมพุ่งสูงถึง หกแสนเจ็ดหมื่น คน ด้านผู้ว่าของพระตะบองค่ะต้องมีการออกมาสั่งให้ตำรวจ และหน่วยงานท้องถิ่นช่วยกันดูแลและต้อนรับ ด้านอธิบดีกรมการจัดหางานกัมพูชาก็บอกว่าในจำนวนนี้เนี่ยมีแรงงานที่อยู่ในระบบเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนเท่านั้น ส่วนที่เหลือค่ะคุณผู้ชมอีกกว่าหลายแสนคนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวกัมพูชาที่อยู่ในไทย เป็นแรงงานนอกระบบ และเป็นชาวกัมพูชาทั่วไปที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ซึ่งผลกระทบค่ะจากการที่มีการอพยพแรงงานกัมพูชาจำนวนมาก กลับเข้าไปในระยะเวลาอันสั้น โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้กับชายแดนและก็ในเมืองใหญ่ มันก็ส่งผลให้ตอนนี้ในกัมพูชาเนี่ยโอ้โหอลหม่านเลยคุณผู้ชม เกิดอาชญากรรมในกัมพูชาเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ภายในระยะเวลาแค่ แปด วันค่ะ ทางเจ้าหน้าที่กัมพูชาสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้ถึง ห้าสิบ ราย โดยทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับคดีหลากหลาย ตั้งแต่เรื่องของการลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ ไปจนถึงการทำร้ายร่างกาย ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ค่ะเกิดขึ้นใน หก จังหวัดของกัมพูชา ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาค่ะคุณผู้ชมกลับไปไม่มีอะไรทำ ก็ต้องไปทำแบบเดิมไม่ขอทานก็ต้องวิ่งราว ตอนอยู่ไทยเป็นขอทานยังมีรายได้ แต่พอกลับไปประเทศตัวเองทำอะไรไม่เป็นคุณผู้ชมขอทานก็ไม่ได้เพราะว่าขอทานเนี่ยเต็มไปหมดเลย สุดท้ายก็ต้องไปวิ่งราวลักทรัพย์แบบนี้เลยล่ะค่ะ ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยเราก็เริ่มเห็นกันบ่อยว่ามีคนเขมรเนี่ยเริ่มออกมาโพสต์วิจารณ์รัฐบาลตัวเองกันเยอะเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ค่ะโพสต์ได้ไม่นานก็ถูกลบไป เหมือนว่าหายออกไปจากโซเชียล ไม่รู้ว่าถูกเก็บหรือว่าถูกสั่งให้เงียบ แต่ว่าสิ่งนี้ค่ะมันก็บอกชัดแล้วว่า จากที่ประชาชนเขมรเคยทนได้เสมอ ตอนนี้เริ่มทนกันไม่ไหวแล้วค่ะ